ครับ กะสวัสดีครับพี่น้องครับ ขอสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับผม เอาพี่น้อง มื้อนี้สิมาเปิดกล่องสุ่มนะครับเนาะ กล่องสุ่มเนี่ย ถ้าผมโชคดี ผมก็จะได้โทรศัพท์มือถือ iPhone ราคา 40,000 บาทนะ กล่องสุ่ม อย่าลืมว่าเป็นกล่องสุ่มครับ ถ้าผมโชคดีก็สิได้โทรศัพท์มือถือ iPhone ราคา 40,000 บาท แต่ถ้าผมโชคไม่ดี ผมก็อาจจะได้ลูกอม 2 เม็ด 3 เม็ด อะไรก็ว่าไปเนาะ กล่องนี้ราคา 300 บาท กล่องนี้ราคา 300 บาท ที่ผมร่วมเล่นเกมกับเขา มาลุ้นกันครับว่าผมจะได้อะไรเนาะ ผมจะได้อะไร มาลุ้นกัน เดี๋ยวแกะไปนำกันครับ แกะให้เบิ่งเลย <laughs> เบาเบาพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากหัวเจ้าของเด้ว่า เอา แต่เมื่อกี้เคอรี่ก็บอกว่ายกเลิกได้นะ ถ้าไม่เอาก็ยกเลิก แต่ผมถือว่าผมร่วมเล่นเกมกับเขาแล้ว ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะ บ่ได้ก็บ่ว่ากันครับ ถือว่าดวงเฮาบ่มี ถือว่าดวงเราไม่มีเนาะครับเนาะ <laughs> โอ้ย อยากหัวเด้พี่น้องเอ้ย ไม่มีนะครับ หมดอยู่ในนี้ ก็คืออยู่ในนี้ มาเบิ่งกันครับว่าผมสิได้อิหยัง <laughs> คิดแล้วก็อยากหัวเจ้าของ อ๋อ เป็นสายชาร์จโทรศัพท์ครับ ได้เป็นสายชาร์จโทรศัพท์ สายชาร์จโทรศัพท์นี่ก็ราคาก็น่าจะอยู่สัก มันคืออะไรล่ะ ผมไม่เข้าใจ นี่คืออะไร เดี๋ยว <laughs> กะสิประมาณ 100 กว่าบาทเนี่ยนะพี่น้อง มันเป็นสายอะไรอ่ะนี่ นี่มันชาร์จเข้าไปในนี้ มันชาร์จ อ๋อ เป็นลำโพงเหรอ อ๋อ เป็นลำโพง เป็นหูฟังครับ เป็นหูฟังบลูทูธ อ๋อ เป็นหูฟังบลูทูธครับเนาะ เอ้า ไหนๆ ก็ถือว่าร่วมเล่นเกมแล้วครับเนาะ เอ้า ก็เป็นหูฟังบลูทูธ ก็ราคาก็ประมาณ 100 กว่าบาทพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่าร่วมเล่นเกมกับเพิ่นเนาะครับเนาะ เอา คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ <laughs> สวัสดีครับ